Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm Tupac. Getting caught with a few thoughts, cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Even what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And no, I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy. I'm getting ill. Forgotten soul, so stop, drop, and roll. You lost all control and pop off your bold. I got squat, I fold. I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, she hold it's tick tock to close. I ain't stopping though, it's hip hop, you know. Or is it rock and roll? I'm not dropping dough, no, my pockets grow. You can't stop the show, so get fucking up.
สวัสดีครับผม Bigmass Gamer นะครับวันนี้เราพบกับมูราดนะครับผมมูราดเน้นโอ้โหบอกไว้เลยว่า skill ของเขาค่อนข้างที่จะ skill play เยอะพอสมควรนะครับผมและ cooldown ไวมากเลยครับผมบวกกับตานี้นะครับผมผมจะใช้รองเท้าลด cooldown นะครับผมจำนวน สอง ชิ้นเลยนะครับผมซึ่งการออก สอง ชิ้นแบบนี้นั้นนะครับผมแน่นอนว่ามันต้องถูกทับซ้อนอยู่แล้วนะครับผมแต่มันจะทับซ้อนแค่ความเร็วในการเคลื่อนที่เฉยๆนะครับผมส่วนเรื่องในการลด cooldown นั้นจะไม่ทับซ้อนกันนะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงมาทำตอนนี้ใช่ไหมครับผมใครหลายคนนะครับช่องอื่นหลายๆคนก็ทำกันหมดแล้วนะครับผมเหลือแต่ช่องผมนะครับที่ยังไม่ทำเพราะว่าติดธุระอยู่นะครับผมโอ้โหธุระค่อนข้างที่เยอะนะครับตอนนี้ค่อนข้างที่จะวุ่นวายจังหวะนี้ยังไงอือหือลิงไม่เข้าต่อแต่ผมจอ skill สองไปแล้วจังหวะนี้ยังไงต่างคนต่างหนีนะครับผมไม่สู้กันต่อนะฮะใครหลายคนที่ไม่ใช่ main มูราดนะครับอาจจะคิดว่ามูราดครับเป็นตัวที่เล่นยากมากนะครับผมต้องกด skill หนึ่งนะครับผมสองครั้งนะครับผมถ้ากดเลยสองครั้งนะครับก็จะเป็นการ warp กลับนะครับผมก็นั่นนะครับมันก็จะเล่นยากทั้งเก็บ stack ด้วยนะครับต้องเก็บ stack ให้ครบสี่ครั้งนะครับถึงจะใช้ ulti ได้นะครับผมอ่ามันจะมีเงื่อนไขในการใช้ ulti นะครับผมแต่ถ้าเราเก็บ stack ไม่ครบสี่ครั้งยังไงจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โห shutdown ไปสวยเย็ดเคจังหวะนี้ผมก็ได้รองเท้าลด cooldown มาหนึ่งชิ้นแล้วนะครับผมนี่โอ้โหลิงยังไงครับมันยังไงเนี่ย ulti เออได้ได้ได้เออสวยสวยสวยเราได้ทั้งลิงได้ทั้ง dark มาด้วยนะฮะโอเคต่อไปก็จะซื้อเป็นสองชิ้นเลยนะครับผมลด cooldown การเล่นตัวละครฟาร์มที่ดีโอ้โหด้านบน <laughs> ด้านบนเละหมดแล้วลิงลิงลิงเข้าพุ่มไม้อยู่ด้านบนใช่ปะตรงนี้ใช่ไหมไม่มีเอ้าหายไปแล้ว สงสัยลิงคงจะวาร์ปกลับบ้านเลยนะครับผมจังหวะนี้ รอดักอยู่ตรงนี้ได้ไหมเผื่อมันจะมาเคลียร์ creep เลนกลาง ไม่น่าหรอกมั้ง สงสัยคงจะไม่มาจริงๆ ตัวละครมูราดใน patch ปัจจุบันนี้นะครับค่อนข้างที่จะโดนแบนบ่อยอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าตัวมันนั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะจัดการยากอยู่พอสมควรนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ตัวละครมัน ulti ของมันรุนแรงเวอร์เวอร์เลยนะครับผม ulti แล้วก็คือมัน cooldown ไวอยู่แล้วนะครับ ทั้ง skill หนึ่ง skill สองรวมไปทั้ง ulti ด้วยนะครับผม skill ทั้งหมดของมันเรียกได้ว่า cooldown ไวมากๆเลยนะครับ <laughs> นี่แหละมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำไมมันถึง โอ้โหโอเมนยังไงครับจังหวะนี้โอเมนโดนไปเกือบตายโอเมนจับยังไงใช้แข็งใช้แข็งแล้วยังไง โอ้โหโอเมนยังไงครับ ตายอยู่ดีเรียบร้อยอ่านี่ฮะเป็น ทำไมทำไมถึงมูราดโดนแบนใน rank บ่อยนะครับก็เพราะว่าเหตุนี้นั่นเอง คือเป็นตัวที่จัดการยากนะครับ แล้วก็ skill play ก็แรงมากด้วยนะครับผมนี่ก็จะเป็น เอ่อนี่แหละเป็นสาเหตุทำไมถึงมูราดถึงโดนแบนบ่อยนะฮะโอ้ยลิงจังหวะนี้ยังไง เดินตุ้มๆมาอย่างนี้ ในบ่อเลยเหรอ ulti ulti เรียบร้อย ไปทีนึง โอ้โห <laughs> ดูดิครับ โอ้โห นี่ขนาดเล่นในป้อมเลยเนี่ย โดนป้อมตีสามสี่ทีอ่ะ โอ้โห ดีนะที่ผมกด skill สองตอนที่ป้อมมันมันตี มันตีไปครบสองทีแล้วนะฮะ ครั้งที่สามจะแรงอุยจังหวะนี้กลับ อืม เกือบโดนแล้ว การที่จะมีการเงินที่ดีนั้นนะครับ มันก็จะต้องมีการฟาร์มที่ดีนะครับผมเอาจังหวะนี้เลนบนเหมือนจะเละกันอยู่นะครับผม เราก็พยายามที่จะเอา Abyssal Dragon ก่อนนะครับ เพื่อจะทำอ่าเอาเอฟเฟกนะครับใน Abyssal Dragon นะครับ ซึ่งทำให้ตีศัตรูนะครับแรงขึ้นอ่าจังหวะนี้เก็บ stack ลมไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ผมมีรองเท้าลด cooldown สองชิ้นเลยจังหวะนี้ปาดอืมตุ๊กตา แต่ว่าคนจริงไม่โดนนะครับ คนจริงอาจจะโดนแค่นิดเดียวนะครับ จังหวะนี้ยังไงเล่นในป้อมเรียบร้อยครับจังหวะนี้แต่ skill สองเห็นไหมฮะ มูราดนี่เป็นตัวที่น่ากลัวนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเป็น main มูราดอยู่แล้วจริงๆนะฮะผมก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่น่ากลัวมากๆเลยนะมูราดก็คือ ผมได้ลองไปศึกษาแล้วก็เล่นดูแล้วแหละเพราะว่าตอนนั้นก็มันเก่งจริงนะ อันนี้ไม่ได้อวยจริงๆนะครับ มันเก่งจริงนะครับมูราดถ้าใครเล่นเป็นจริงๆนะ บอกเลยว่าน่ากลัวมากๆเลยครับ ตอนนี้ทีมฝั่งศัตรูค่อนข้างที่จะออกกันอยู่ข้างล่างอยู่พอสมควรนะครับผมแต่วันนี้ยังไงแวนแวนโดนยกมายังไง เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ เก็บ stack ลงไปก่อนครับผมจังหวะนี้รอ รอรอเฉือนรอเฉือนข้างในนะฮะแวนไม่น่าจะรอดนะครับผม อืมเกือบตาย skill สองก่อนโอเค ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหไปแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงโอเมนโอเมน punish ช้าโอ้มันมัน flick เลยว่ะโอ้ยตุ๊กตามาอือหือ เดี๋ยวนะ โอ้โห ตุ๊กตามาช่วยวะ โอเมนมี flick ด้วย นึกว่าใช้ flick ไปแล้ว แม่ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มี flick นะ คงน่าจะเสร็จผมแล้วแหละ ตีครั้งหนึ่งแล้วก็ ulti ก็ใส่เข้าไปอีก ตาย แต่วันนี้ก็พยายามที่จะเคลียร์ creep เก็บ budget นะครับ เพื่อเก็บการเงินเราให้แบบได้เยอะๆนะครับผม การเงินที่ดีนะครับ มี item ที่ดีนะครับ ก็จะทำให้เราโหดขึ้นมากๆเลยนะครับผม บวกกับฝีมือที่เราเล่นทักษะในการควบคุมฮีโร่นะครับ ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม เลนกลางไม่มีใครดูแลเลยครับผม จังหวะนี้โอ้โอเพนอีกแล้วจบยาวจังหวะนี้โอ้เดี๋ยวนะ มันดึงผมจับเลยฮะกำลังจะกด ulti พอดี แต่ว่ายังไงยังไงยังไงโอ้โห มันมี skill สองนะครับลดความเสียหาย เพื่อนเราโดนลุมนะครับ เลนกลางก็จะ creep เข้า ยังไงไปช่วยเพื่อนก่อน อ่าตุ๊กตาเรียบร้อย ป้อมน่าจะเป็นของเรานะครับ ครั้งนี้ ตีสองทีแตก ยังไงอะไม่มีใครกล้าหือกับเรานะครับจังหวะนี้ สองตัวสองตัวเดินดุ้งๆมา ผมน่าจะกด ulti ตอนที่มันเดินมาพอดีนะอืมกด ไม่ได้กดเลยนะครับ ผมเสียดายอยู่เสียดายอยู่ เดี๋ยวนั่งรอในโพไม้แหละฮะ เราจะแตกลมไปก่อน แล้วก็รอดักรอดัก อย่างนี้เลย อืม ยังไง skill สองจะมาข่วนละ กด punish slow ulti อือหือยังไงสิ ไม่มีทางจัดการผมได้เลยฮะอ๋อผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปนะครับผมใครที่กำลังมองหานะครับคลิปสอนตัวละครอื่นๆนะครับ ก็ไปกดที่ใต้ล่างคลิปคลิปนี้เลยนะครับผมมันจะมีคลิปสอนตัวละครเล่นอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นNaKroth Allain นะครับผมLilianaอะไรต่างๆนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ผมฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับตอนนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ ก็ตอนนี้ถามว่าเข้าสู่ช่วงกลางเกมไหมก็ตอนนี้ยังเลยนะครับผมเพิ่งจะเอ่อเริ่มเข้าสู่กลางเกมเฉยๆนะครับผม late game ก็ประมาณ สิบห้า นาที up นะครับผมก็นี่จะเป็นของ full กันหมดแล้วฮะแต่วันนี้ก็ยังไงโดนยกไปถึงทีแต่ผมไม่กล้าเข้าเล่นหนักนะครับจังหวะนี้กลัวจะโดนฟาดยังไงโอ้โห flicker เลยเหรอ <laughs> มันรู้เหมือนว่าเราจะต้องเล่นนะฮะเหมือนว่าเราจะต้องใช้ ulti มัน flicker หนีเลย ulti บ้าทำไปได้เนี่ยฮะตอนนี้เพื่อนเราค่อนข้างที่จะออกกันอยู่ตรงกลางนะครับผมจังหวะนี้เราเก็บ stack ลมไปก่อนนะครับเพื่อที่จะรอฟัน อือหือบอลทำงานสวยจังหวะนี้ ulti ไป skill สองลบอือหือสวยครับสวย ยังไงสิยังไงสิเหมือนว่าโอเมนจะเอานะครับแต่ว่าโอ้โหตีโอเมนไม่เข้าโอเมนตัว skill สองยังไงปั๊บอือหือเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ ฆ่าโอเมนตายยากมากเลยครับจังตอนนี้ซึ่งโอ้โหโอเมนบอกเลยว่า ถ้าโอเมนสาย fighter จ๋าบวกเกราะด้วยนะครับผมก็จะถึกมากๆขาดรองเท้าออกเนี่ยโอมิอาร์มนะครับผม ออกเป็นด้วยส่วนของโอมิอาร์มนะครับเพื่อจะเพิ่มโบนัสผมความเสียหายในการโจมตีปกติด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่แพนด้ากับผมนะครับสองตัว ที่จะป้องกันป้อมให้ได้เลยฮะ แต่ตอนนี้ป้อมกลางผมต้องต้องปล่อยแล้ว ยังไงครับจังหวะนี้ปาดเข้าหลังแพนด้าเข้าแพนด้าเรียบร้อยหนึ่งตัวจังหวะนี้ เหลือตุ๊กตาเหลือตุ๊กตา ผมกำลังตามผมกำลังตามโอ้โหแพนด้าเก็บสองตัวแบบชิวๆเลยครับ double kill ไปนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าแพนด้า แพนด้าโหดนะครับผม วันนี้ เราพยายามที่จะเก็บ budget นะครับต่างๆแล้วก็หาในการแบบว่าเคลียร์ creep lane ด้วยนะครับเพื่อจะทำให้การเงินเรานะครับค่อนข้างที่จะนำคนอื่นนะครับแล้วก็ item ก็จะมีเยอะด้วยนะครับผม เมื่อ item เรามีเยอะนะครับผมเราก็จะเก่งขึ้นโดยอัตโนมัตินะฮะจังหวะนี้ปาดไปโอ้โห เจ็บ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 นะฮะ เก็บ stack ลมไปก่อนนะครับผม เอาจังหวะนี้ ข้างในข้างในเหมือนกับจะมีโอ้โหเรียบร้อย ลิงมา skill สองหลบได้แบบชิวๆแบบดิจิตอลนะฮะนี่เราหาโอกาสที่จะเข้านะครับเก็บ stack ลมไม่รอเลยนะครับจังหวะนี้ รอที่จะเข้าล้วงข้างในจังหวะนี้ไปเออโอ้โห
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้โหแทบจะไม่ได้ต้องขยับตัวเลยเมื่อกี้ skill สองปั้งเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีคนมีคนเตือนว่าด้านบนด้านบนมีศัตรู โอ้โหโอเมนโอเมนยืนรอเลยฮะจังหวะนี้ยังไง โอเมนมาพร้อมกับ creep ยังไงปาด creep ปาดโอเมน ulti อืมเหมือนกับว่าโอเมน โอ้โหยังไงโดนโอเมนลากโซ่ skill สองยังไงโอ้โห ulti ก็จะมาแล้วนะจังหวะนี้โอ้โห
เฮ้ยไอ้เบิ้มมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะ
แค่นี้ต้องชำระเอ้าโอเมน ยังไงดิ โอ้ปาดโอเมนไม่เข้าเลย <laughs> ทำด้วยอะไรเนี่ย นี่อุตส่าห์ว่าคิดว่าตัวเองแรงอยู่นะฮะตอนนี้ <laughs> แต่ปาดโอเมนไม่เข้าเลยจริงๆโอเมนกด skill สองปุ๊บเข้านี่โอ้โหบอกว่านึกว่าปาดเหล็กนะฮะจังหวะนี้ เหมือนว่าเลนเลนบนเราจะ เหมือนมีคนเยอะนะฮะ โหนี่ปาดโดนใครวะเนี่ย ไม่กล้าไม่กล้าเข้าลึกนะครับไม่กล้าเข้าไปคนเดียวนะครับกลัวจะแบบว่ากลัวจะลงเอยได้เหมือนเดิมนะฮะ อ่าคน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 มาแล้วเขาแบบเอ้ยเอ้ยเอานะเอ้าทำไมกดตีไม่ได้ เฮ้ย อ๋อ แบบนี้นี่เอง stack ที่เราเก็บไว้หมดแล้ว <laughs> เราไม่ได้ดูเลยฮะ เดี๋ยวจะขายรองเท้าออกก่อเกิดแล้วก็ซื้อเคียวไว้ลอยนะ โอเค เวลาแบบว่าฉุกเฉินตาหน้าเราจะตายแบบ ไม่ต้องแบบ เออ ยังไง เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ อย่านะ อย่าพลิกนะ โอ้ เฮ้ย ห้าตัว ตื่นก่อนเพื่อน อย่าเพิ่งตาย เดี๋ยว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  เดี๋ยวกูอีกยี่สิบวินะเพื่อน โอ้โห ให้ตายสิ อย่าพลิกแบบนี้สิ มันเผ็ด มันเผ็ดนะเพื่อน โอ้ my goodness โอ้โห ทันไหมเนี่ยแปดวิ โอ้โห ไม่น่าทัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ ไม่ไม่ทันแล้ว โอ้โห ลาก่อยเพื่อน <laughs> พลิกแบบว่า พลิกง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ตายสิ โอ้โห แล้วก็แพ้ครับผม โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่กดให้กันแล้วนะฮะก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ติดตามต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราชาว Bigmass Gamer ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับทุกคนครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ